ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เพจเครื่องมือดีๆนะครับจะมารีวิว นี่ครับ แต่งกิ่งใช้แบต นะครับ แต่งพุ่มตัวนี้เราใช้กันมาสองปีแล้วแบตยังไม่เสื่อมเลย ตัวนี้แรงนะ ก็คือหลังจากเราตัดหญ้า นะครับ มันจะเหลือหญ้าพุ่มตรงโคนนะ ที่ตัว เนี่ยอย่างเงี้ย ตัวเครื่องตัดหญ้าเข้าไปไม่ได้เพราะจะทำความเสียหายกับโคนต้นนะต้นไม้เรายังเล็กอยู่อะไรเงี้ย ของผมจะใช้ตัวนี้ แต่งตามนะครับ เพื่อให้มันเตรียนลง ตัวนี้ความแรงแต่งกิ่งใหญ่ๆได้เลยนะครับต้นไม้ใหญ่ๆหน้าหญ้าเนเปียก็ตัดออกนะครับ พวกนี้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวมาเทสความแรงกันดูหน่อย ก่อนที่จะไปใช้งาน เสียงใช้ได้นะครับ ตัวนี้ผม บางครั้งต้องทำงานมือเดียวก็เลยเอาลวดมัดตัว safety ไว้ ก็อันตรายหน่อยนะไม่ควรทำตามนะ แต่มันก็สะดวกเราอะครับอย่างผมถ่ายรีวิวอย่างเงี้ยใช้มือเดียว มันก็จะตัดได้นะไม่งั้นต้องใช้สองมือ มันถ่ายไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันความแรงครับ ใช้แบตทีก็ใช้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อเนื่องเนาะ สี่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาที แต่ถ้าเราใช้ แค่เนี้ยตัดแล้วหยุดแล้วได้ไปตัด ผมว่าได้เป็นสี่สิบห้าสิบต้นสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวดู ไม่ต้องมานั่งกันไกลนะครับ แค่นี้ก็ขาดแล้วนะครับ ตัวนี้อาจจะคมน้อยหน่อยเนาะมันใช้มานานนะดูสภาพ ฟันมันก็มีบิ่นมีอะไรบ้างไม่เคยรับเลยนะครับ ไม่เคยซ่อมบำรุงไม่เคยอะไรทั้งนั้นนี่ครับตัวแบต เห็นก้อนแค่นี้อึดมากนะครับ แล้วก็แรงมาก ดูอีกที นี่ช้อนไปเตี้ยๆเลยครับ อันนี้แบตไม่เต็มนะผมไม่ได้ชาร์จเต็มมาก็ใช้งานแล้วก็มาถ่ายรีวิว อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูหญ้า ว่าเป็นยังไง นี่ครับ เตียนหญ้าเตียนเลยนะครับ คือถ้าใช้สองมือก็จะไวขึ้นอีกนิดเนาะนี่มือเดียวต้องขออภัยกันด้วย ดูครับ ตัดแบบนี้ก็ จะไม่เกิดความเสียหายกับต้นไม้นะครับก็ดี เราเอาเครื่องตัดหญ้าเข้าไปใกล้ไม่ได้นะอันนี้ต้นทุเรียนสภาพก็อย่างที่เห็น ซื้อมาต้นร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ดูบางทีก็ช่วงนี้หน้าฝนใบเหลืองหน่อย ก็พยายามดูแลรักษาด้วยไตรโคโดมาอยู่นะครับ ผมก็จะตัดฮะ อย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าเป็นใหม่ๆนี่มันจะคมมากแป๊บเดียวเสร็จครับ นะ ผมว่ามันก็ดีกว่า ดีกว่าใช้กรรไกรนะครับก็ไวหน่อย อ่านี่นะครับ หลังจากตัดไปได้สองนาทีเสร็จเรียบร้อย อ่าโล่งเตียนเลยนะครับ เห็นไหม เร็วกว่าใช้กรรไกรตัดหญ้าเยอะนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ